มาครับวันนี้เราไปเจอบอกเลยว่าเจอ น้าเลยก็ว่าได้นะครับน้าตุ๊กนะครับตัวตึงนะผมว่าน่าจะตัวตึงของคลับนะนี่ฮะ1433เอาครับวันนี้ฮะไม่ได้เป็นฟูลอาร์เซนอลหรือว่าอะไรนะครับผมวันนี้ เป็นทีมที่ค่อนข้างมั่นใจอยู่นะ11ตัวจริงครับโอ้โหไอคอนของ AC นี่มา3คนแล้วนะครับมีมอลดินี่ร่างเก่านะครับมีแฟรงค์ไรกาดไม่รู้ว่าร่างใหม่หรือเก่านะตัวนี้ผมจำไม่ได้แล้วลืมหน้าไปแล้วแล้วก็กาก้า คู่หน้าฮะ แรชฟอร์ดโรนัลโดปีกขวาเนี่ยทีเด็ดนะคูโบะนะเมื่อกี้ คูโบะคู่ เนมาร์นะเมื่อกี้เอาว่ะคุณผู้ชม 1,400 น่าจะตึงแบบตึงจัดๆนะแล้วอารมณ์แบบ บวกกับความเก๋าอายุเยอะนะนี่นะผมได้เลยนะนะตุ๊กนะฮะ มาครับเนี่ย1982อ่ะดูชื่อดิคุณผู้ชม1982ตอนนี้มัน2021 20ประมาณนั้นแหละประมาณ40ปีแล้วกันนะ39 40นะครับมา วันนี้ครับเป้าหมายเรา ขอสัก แต้มหนึ่งนะ ถ้าแพ้ก็ไม่เป็นไรนะครับสวยมาอย่างนี้เอ็ม โอเคจัดมาก่อนนะนะตุ๊กนะตุ๊ก นะตุ๊ก มา นาทีที่5ครับเอาว่ะพลิกนำแล้วเอ็มบัปเบ้ฮะ มาโรนโดให้กับเนมา มารินี่เฮ้ยมารินี่โยกไปเล่นซ้ายเหรอ โอ้โห เออโหได้ มา เบค คูโบ คูโบจ่ายมา แรงไป แรงไปนะตุ๊ก ใจเย็นนะ มาครับ อิโบคุตัว เล่นสั้นครับ โอ้โหนำเร็วถือว่าแม่เฉียบขาดวันนี้มาดีมาดี มาครับเมสซี่ เมสซี่โอ้ยได้เอ็ม สวย มีเติมไหมได้นะทันนะครับยังเบค ยังเบคโอ้โหจะหยุดติดอาโนครับ อาโนหัวขึ้นมา แรชฟอร์ด อุโบ เล่นอย่างนี้ติดเดลิกครับตั้งกันใหม่ทีนันชินี่ แล้วสวยครับเอากลางได้ครับเวร่า เมสซี่ครับ เล่นกับเจอราร์ดเบิร์นไวมาแล้ว ยังติดแล้วกาก้าได้บอลนะ นะตุ๊กครับสวนกลับครับ แล้วยังไงรอเพื่อนกาก้าแล้วมีเติม2คนครับไปแล้วว่าเนมาจูเนียแล้วปบเข้ามา โอ้โห กาก้าครับโอ้ยต้องดูฮะ เนี่ยเนมามาแล้วปาดเข้ามากาก้าโอ้โหน่าจะโดนแบบ ปลายเท้าปลายสตั๊ดนะเหินขึ้นเลยครับโอ้วุดวิดครับ รอดเสียประตูอะ มาตั้งกันใหม่ครับ ไปนู่นเลยฮะที่เทรนต์ เห็นแล้วโอ้โหลูกนี้โอ้โหโซแคมเบล นะครับโซแคมเบลนะแล้วโยกมาดินี่ไปเล่นซ้าย นะครับ มีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยครับสำหรับนาตุกนะ นี่ double touch มาหน่อยนะพลังแฝงของเนมา เจอราร์ดครับ เห็นเวียร่า ถ่ายมารัชฟอร์ด เอ็มครับ สวยรอวิ่ง แล้วจ่ายมาครับเบค ตบแม็กทีอึ๊ก ติดรายการ อูโยยังไงแกะขึ้นมาได้ครับกาก้า มาที่คูโบฮะ เข้ากลางสวยครับที่โรนัลโด กลับมาอีกทีสวยเมสซี่เจอโดฮะ แต่รายการครับเข้ามา tackle แย่งบอลไม่ได้ครับแล้วมาเลยครับแฟงรายการยังไงเดลิกตอกส้นไม้วิเอร่าบอกถ่ายมา แล้ว ยังติดโซแคมเบลฮะ คูโบ แล้วสวยวีร่า ตอนนี้ครับแดงกลางอย่างเดียวเลยนะแย่งจังหวะครับแล้ววีร่าหลุดมาแล้วแทงมา โอ้โหคูโบนี่99มั้งถ้าผมจำไม่ผิดความเร็วนะครับ โอเคครับรายการสวย มาครับ ไปนู่นก่อนเลยครับเจอราร์ด เมสซี่ใจเย็น เยี่ยมมาเวร่ารอวิ่งเมสซี่ขอ เกือบได้ฮะ คาซิยาสครับไหลมาที่เนย์มาร์ครับ เนี่ยโอ้โหจบครึ่งแรกครับผม พลิกขึ้นนำอยู่นะ1-0ครับตอนนี้ ถือว่าค่อนข้างตอบโจทย์อยู่นะครึ่งแรกนะครับโอกาสยิงไม่เยอะ แต่ได้มา1ลูกถือว่าค่อนข้างโอเคครับ แล้วมาที่วิเอร่าครับ ลำเลียงขึ้นมาเมสซี่ ถ่ายมาเอ็ม ได้รัชฟอร์ด ติดปูโยแล้ว คูโบเบิ้ลไวมาสวยครับ มาแล้วโรนัลโด สวยวันนี้เวียร่าค่อนข้างตัดบอลได้หลายจังหวะอยู่นะ วีดีครับ ไปนู่นเลยครับซ้ายสุดครับคีเรนทีนี่ไหลมาครับเบค เฮ้ยมีตุกเล็กน้อยครับเมสซี่ จ่ายมายังติด ปูโยครับให้มาที่เนมาแล้วไหลมาสั้นๆครับรายการ ปากมาที่รัชฟอร์ดครับพลิกอยู่โรนัลโด วิเอร่าอีกแล้วครับแย่บอลไม่ได้ครับวันนี้ กลางรับครับ แล้วโอ้ยมาดินี่วิ่งไปรอแล้วลูกเนี้ย วัว เอากลางครับที่รายการ กาก้าครับ มาที่คูโบครับ นาตุกกำลังแบบขึงๆอยู่นะ ขึ้นมาเรื่อยๆครับโรนโดจ่ายมาริคาโดกาก้าลูกนี้แล้วนี่โอ้โห เรียบร้อยครับ 1-1 โอ้โหมันเบียดเสาเลยอะลูกเนี้ยกาก้าดูดิ ชนเสาเข้าไปเลยนะเช็ดเข้าไป บทมาก็มาครับ 1-1 ครับ62โอ้โหแล้ว มีกระตุกค้างเล็กน้อยแล้ว ยังไงโอ้ยังได้มา สวยรัชฟอร์ด ยังติดปูโยคู่แคมเบลครับ ค่อนข้างจ้าบเลยอ่ะคู่หลังนะครับบาลดินี่ครับพาขึ้นมา จากหลังครับตอนนี้รอแล้วแทงมาโรนัลโดเสาสองมีแน่นอนแล้วไม่ถึง เรียบร้อย รู้แล้วอ่ะเนี่ยผมอ่ะไปอยากแล้วโอ้แต่มันไม่แย่โอ้โหเสียดาย พลิกโดนนำครับ 2-1 ครับโอ้โห68โดนติดครับตามไม่ไหวนะช่วง10นาทีตอนนี้ครับ โอ้โดนขึ้นนำ 2-1 ครับแล้วยังไง ตอนนี้คือเกมรุกผมยังไม่ได้เลยนะ คือตื้อไปเลยอะตอนเนี้ย แล้วยังติดเวียร่าเจอรายการครับเมสซี่ ยังโดนกาก้าขอปั่นหน่อย โอเค เอาเมสซี่ ได้อยู่ครับ โอ้โหเกือบไม่ได้นะเนี่ยแต่เข้าเหลี่ยมซ้ายครับวัดไป เสียบโคนเสาเข้าไป มาครับเริ่มกันใหม่ 2-2 มีการเปลี่ยนตัวครับ มาครับเรา เอาสักคนหนึ่งก็พอ นะ ดีไหม คนเดียวพอไหม มาแบ็คขวาด้วยมาครับคาฟูครับ เผื่อแบบโดนบุกด้านแบบ กันไว้นะเผื่อเราได้บุกบ้างนะ มาครับ ปูโย โอ้โหแล้วเอาฟานบัตเทนลงมาคุณผู้ชมมาโกฟานบัตเทนผมไม่เจอนานแล้วนะ สำหรับมาโกฟานบัตเทนครับ มาเมสซี่ อาจจะแพ้ก็เป็นได้นะเพราะว่าฟานบัตเทนนะครับ ตัวอาถรรพ์เนี่ยนะเนี่ย โอ้สวยมากครับเดี๋ยวมันทัดแล้วมาอีกแล้วครับมาโกฟานบัตเทนได้จับสวยเดลิกแล้วมาโก โอเค ใจเย็นๆใจเย็นๆครับ เกือบโดนมาโกฟานบัตเทนสวย มาคารัสฟอร์ด สวยขอแบบเน้นๆหักก่อนแล้ว โอ้โห ลูกนี้จบไม่ได้ โอ้โหมาคัด โอ้โหเสียดายเนี่ยผมเป็นคนที่แบบเนี่ยอย่างเงี้ยลูกแบบ ควรได้แบบควรเน้นกว่านี้แต่มันทำไม่ได้เว้ยมันแก้ไม่หายสักที มาคาฟู อาจจะเปลี่ยนลงมาแอสซิสฮะ โอ้โหเปิดให้เมสซี่มงก็ไม่ใช่แล้วท่าน มาโรนโด เมสซี่ยังถึงครับมาโกฟามาเทน เล่นกับเมสซี่ ไหลมาฟามาเทนยังได้แล้ววิ่งไปแล้วครับฝั่งนู้นมี2คนแต่เลือกจ่ายที่โรนโด โดรอเพื่อนครับ เนมา เข้ากลางครับรายการ เวลาใกล้จะหมดครับ เมสซี่โอ้โหโอ้โห สวยจัดวีวีดี ได้ต่อบอลมา เยี่ยม ขอสวนกลับครับยังได้ครับตอนนี้ โอ้โหโดนเสลียบ แล้ว ยังได้อาโนครับ แล้วมาแล้วคูโบะยังไง สวยแล้วโอ้โหหมดเวลาครับ2-2โอ้เรียกว่า ก็ได้อยู่นะเกมนี้นะครับประมาณนี้เดี๋ยวไปดูว่าใครจะได้นะครับผม เป็นของผมเหรอเป็นเอ็มบัปเป้นะครับ 7.5 คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคลิปนี้ครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าขอบคุณครับ